ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับ ผม Fiw เองนะครับ ก็วันนี้นะครับผมมีเป็นไอเทมพิเศษนะครับ หรือไอเทมสุดเจ๋งที่จะมาแนะนำให้สายเก็บโมเดลทุกคนได้ดูกันนะครับ ซึ่งเจ้าโมเดลตัวนี้นะครับ ก็ไม่ใช่อะไรอื่นนะครับ ก็ตามหน้าคลิปเลย เป็นเครื่องดูดฝุ่นขนาดพกพานะครับ ซึ่งเจ้าเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องดูดฝุ่นที่เรียกได้ว่าขนาดกระทัดรัดเหมาะกับ อ่าคนที่มีห้องเล็ก หรือพื้นที่เก็บน้อยหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งสายเก็บพวกโมเดลตามตู้หรืออะไรอย่างนี้ ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ อ่าต้องเคยเจอแน่นอนเป็นพวก ฝุ่นพวกอะไรที่จะมาเกาะตามตู้พวกอะไรอย่างนี้นะครับ ไอเทมชิ้นนี้นะครับ อ่าสามารถดูดฝุ่นพวกอะไรอย่างนี้คือได้สบายเลยนะครับ พวกตามซอกตามอะไรนะครับ มัน ไม่ได้แบบเทอะทะเหมือนพวกเครื่องดูดฝุ่นนั้นใหญ่ๆที่มนุษย์แม่ชอบใช้กันเอออะไรประมาณนั้น ก็สำหรับเจ้าตัวนี้ผมจำไม่ได้ เอ๊ะ ไม่ใช่จำไม่ได้นะ ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ พี่ผมเป็นคนซื้อมาให้นะ ผมก็เลยไม่ทราบแหล่งที่มาหรือราคาพวกอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่เท่าที่เดาไว้ก็คือราคาไม่น่าเกินสามร้อยหรอกครับ เพราะว่าเจ้าเครื่องตัวนี้มันผลิตจากจีนนะ แล้วของจากจีนราคาไม่แรงมากนะครับ ส่วนพวกคุณภาพพวกอะไรจะเป็นไง เดี๋ยวเรามาดูในคลิปเลยนะครับ สำหรับเจ้าแพ็กเกจกล่องนะครับ ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ และหลายคนคงได้ยินเสียงโครงเคงโครงเคงอย่างนี้แน่นอนครับ มันไม่มีถาดข้างในมาให้นะครับ ซึ่งถ้าไม่มีถาดข้างในมาให้ก็การันตีได้เลยนะครับ ว่าของข้างในเนี่ยเวลา รถมันโยกหรืออะไรโครงเคงแน่นอน ก็แกะกล่องมาก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้นี่คือผมได้มา สองสาม วันแล้วล่ะ ก็คือลองใช้ไปบ้างแล้วล่ะนะครับ มันอาจจะมีพวกฝุ่นพวกอะไรเกาะอยู่ในตัวอันนี้นิดหน่อยก็เอออย่าว่ากันนะ ก็ตอนผมได้มามันก็มีรอยบุบอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ คือสภาพกล่องนี่คือผมไม่ได้ทำนะ คือมันมีอย่างนี้อยู่แล้วนะ พวกของพวกอะไรมันไม่มีถาดในไม่มีอะไร ไม่ใช่ว่าผมเล่นลิ้นคือแบบ เออไม่อยากจะแบบใส่ร้ายป้ายสีพวกอ่าโรงงานผลิตนะ คือแบบมันไม่มีถาดมาจริงๆนะคือใส่มาอย่างนี้เลยนะ ก็จะมีตัว ไม่ใช่ไดร์เป่าผมนะ เป็นอ่าเครื่องดูดฝุ่น เออก็เครื่องดูดฝุ่นเนี่ย แล้วก็มีเป็นพวกอ่าอุปกรณ์เสริมนะ ก็จะมีเป็นตัว อ่าเป็นหัวของเจ้าเครื่องดูดฝุ่นก็คือจะเป็นเป็นแปรงเป็นแปรงๆอย่างเงี้ยเออเอาไว้แบบว่าดูดพวกฝุ่นพวกอะไรอย่างงี้คือขัดๆก็จะมีเป็นแปรงแบบยาวๆอย่างงี้มานะและที่ขาดไปไม่ได้ก็คือ โอ้ยเหี้ยโอ้ตกใจขอโทษครับ ก็จะมีเป็นอ่า คู่มือ นะก็คือไม่มีก็ไม่ได้แล้วครับ เนี่ยมันก็จะบอกวิธีอะไรครับอ่านภาษาจีนไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะครับ มันจะมีภาพบรรยายอยู่นะ ก็โอเคสำหรับพวกวิธีการใช้มันใช้ไม่ยากนะ เอาตรงๆคือใช้ไม่ยากเลย ก็จะมีตุ่มอยู่ตรงนี้ ก็พวกสายชาร์จเออสายชาร์จลืมเอามาให้ดู สายชาร์จนะรูปร่างจะเป็นอย่างนี้นะ คือขนาดนี้คือยาวใช้ได้เลยนะ ก็จะมีเป็นรูชาร์จของมันในอยู่ตรงเนี้ย แต่ผมก็ชาร์จไปของผมไว้แล้วแหละ ก็สำหรับวิธีการใช้ก็กดแค่กดไปเลยนะครับ นี่นะ คือไอ้เจ้าการรีวิววันนี้นะครับ ผมอาจเปิดดูดให้ทุกคนดูแบบเยอะๆไม่ได้นะ เพราะว่าทางบ้านผมนอนอยู่ แล้วก็ผมไม่อยากให้ทางบ้านตื่นหรืออะไรนะครับ ซึ่งบ้านผมมีเด็กเล็กด้วยแล้วก็ เออ เข้าใจกันนะ คือจะมาแนะนำแล้วก็จะมาอธิบายให้ฟังว่าหลักการมันเป็นยังไงเท่านั้นนะครับ ก็สำหรับที่เราเห็นกันเมื่อกี้นะครับ มันจะมีเป็นไฟออกตรงนี้ด้วย เอาไว้สำหรับเป็นแบบ อ่า ดูดพวกฝุ่นตามซอกตู้พวกอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีไฟอยู่ตรงนี้นะ เอาไว้ส่อง คือไฟมันก็ไม่เชิงว่าสว่างมากครับ เห็นไหม ไฟมันก็ไม่ได้สว่างหรืออะไรมากนะครับ ก็ไม่ต้องซีเรียสตรงส่วนนี้ก็ได้นะครับ ก็จะมีเป็นตัวกลวยตรงนี้นะครับ ก็คือใส่มา สำหรับถ้าเราจะไปแบบปัดฝุ่นหรือดูดฝุ่นภายในตัวก็แค่ใส่ไปอีกทบแค่นั้นนะครับ เวลาเราใช้ก็เนี่ยดูดๆดูดๆอย่างเงี้ย ส่วนถ้าเราจะดูดพวกของแบบชิ้นใหญ่ๆ อย่างเช่นพวกอะไรอย่างงี้ก็ดูดๆได้ก็คือใช้เป็นพวกอย่างนี้นะ ก็โอเคผมลองดูดให้ดูนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ พวกของที่เราดูดไปมันก็จะมากองกันอยู่ตรงนี้ ส่วนวิธีการเอาออกโอเคนะครับ เดี๋ยวตรงนี้จะค่อยๆแกะแล้วกันนะ เพราะว่าผมไม่อยากให้ฝุ่นมันฟุ้งนะครับ เดี๋ยวมันจะมาเปื้อนหน้าหล่อๆของผมนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีไปจีบสาวนะ ก็สำหรับตัวนี้นะครับ มันก็จะมีเป็นพวกใบพัดอยู่ตรงนี้ พวกตัวเครื่องส่วนใหญ่มันอยู่อย่างนี้นะ ซึ่งน้ำหนักนี้เยอะมากนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ คือผมไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้นะ เพราะว่าของผลิตจากจีนส่วนใหญ่แม่งน้ำหนักจะเบาแทบทุกอย่างอยู่แล้วนะครับ พวกอุปกรณ์พวกอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะมีเป็นตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ มันจะมีเป็นตะขอเหี่ยวๆอย่างเงี้ย ก็ดึงออกมาได้ง่ายๆเลยนะครับ มันจะมีฝุ่นพวกอะไรเงี้ย แค่นี้ก็เอาไปเทได้ครับ ก็เอาไปล้างไปอะไร เออ ก็ง่ายๆนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ คือผมค่อนข้างแนะนำสำหรับคนที่เก็บโมเดลบนตู้อย่างผมนะครับ นี่นะครับ โมเดลของผมนะครับ จะเห็นได้ว่ามันไม่มีกระจกปิดหน้าตู้นะ ซึ่งพวกฝุ่นพวกอะไรแน่นอนว่าแม่งมีอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเจ้าตัวเครื่องดูดฝุ่นนี้ตอบโจทย์ผมมากครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับการรีวิวเล็กๆภายในวันนี้นะครับ เพราะว่าเจ้าเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ผมเปิดดังมากไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมไม่อยากให้ทั้งบ้านตื่นอะไรอย่างนี้นะ เพราะว่าทั้งบ้านผมนี่ทำงานกันน่าจะเครียดพอควรเลย เพราะว่าช่วงยุคโควิดพวกอะไรอย่างนี้ด้วย เออก็ว่าไปอย่างนะ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ราคาผมไม่แน่ใจว่ามันเท่าไหร่นะ ก็อย่างที่บอกครับผมว่าไม่เกินสามร้อยหรอก แต่เจ้าตัวนี้นะมันมีข้อเสียก็คืออย่างที่บอกครับ ก็คือเสียงแม่งดังชิบหายเลย คือดังมากอะ คือมันดังจนแบบมันดูน่ากลัวไปหน่อยนะ ก็น่าจะตามมาตรฐานเครื่องดูดฝุ่นนะ เครื่องดูดฝุ่นปกติเสียงก็น่าจะดังอย่างนี้แหละ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์พวกเก็บโมเดลพวกตามตู้ตามอะไรอย่างนี้นะครับ ตอนนี้นะครับตู้ของผมก็ อืม ก็ออกสะอาดนิดหน่อยนะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้นะครับ เวลาใช้ไปนานๆผมไม่รู้ว่าผมเป็นคนเดียวหรือเปล่านะ พวกฝุ่น พวกฝุ่นพวกอะไรมันจะแบบเกาะตรงนี้ใช่ไหม พอมันเกาะตรงนี้ปุ๊บ เหมือนแบบมันไปรั้งพวก อ่า รูระบายอากาศหรืออะไรไม่แน่ใจนะ คือเครื่องมันจะร้อนนิดหน่อย คือตามมาตรฐานของผมคือผมไม่ค่อยใช้แบบของที่มันแบบ ใช้ไปนานๆแล้วมันเริ่มร้อนหรือมันอะไรอย่างงี้นะ ผมกลัวพวกแบตพวกอะไรมันเสื่อมไง คือผมอยากทะนุถนอมพวกอะไรงี้ไว้ให้นานๆ เออ ก็เข้าใจกันนะ สำหรับการรีวิวภายในวันนี้นะครับ บอกเลยว่าเป็นการรีวิวที่ผม คิดว่าเหมือนไม่ค่อยการรีวิวเท่าไหร่นะ เหมือนแค่เอามาให้ดูเฉยๆนะ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้จริง แบบแทบไม่ได้ใช้จริงให้ดูเลยนะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้ อย่างที่บอกแหละเสียงมันดัง เออ ก็เข้าใจกันนะ ก็สำหรับใครที่อยาก จะแบ่งเบาพวก อ่า เอ๊ะ ไม่ใช่แบ่งเบา แบ่งปันนะครับ เออ โทษ แบ่งปันความรู้เกี่ยวกับการเก็บโมเดลหรือการรักษา โมเดลนะครับ ไม่ให้ฝุ่นมันมาลวนลามตู้เก็บโมเดลของเราได้ก็มานำเสนอกันได้นะครับ แต่สำหรับผมนะครับ ผมแนะนำเจ้าตัวนี้นะครับ เป็น อ่า เป็นพวกไอเทมที่เรียกได้ว่าดีมากนะครับ เพราะว่าราคาผมว่าอย่างที่บอกไม่น่าแพง ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ